สวัสดีครับพบกับผม Jamerunner อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อ้าวอะไรเนี่ยเกมแปลกใหม่แล้วครับวันนี้ ตอนนี้ก็ขอเสนอกับเกม Cookie Run นั่นเองนะครับโอ้โหหลายคนคงจะเล่นกันแล้วนะครับ Cookie Run เนี่ยสนุกมากเลยเนาะเป็นเกมมาจาก iPhone อะไรพวกเนี้ย เยอะแยะเลย ก็ลองไปเล่นกันครับโหลดไลน์มาโหลดเกม Cookie Run มาเล่นกันได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นกันการส่งหัวใจแป๊บหนึ่งนะครับ คือเกมเนี่ยหลายคนนะอาจจะแบบว่าของขึ้นนิดหน่อยครับ แบบมีคนส่ง message เกี่ยวกับการเชิญชวนเล่น Cookie Run อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราต้องไป กดรับแล้วกดเชิญเอ้ยไม่ใช่ดิ กดรับหัวใจเสร็จแล้วก็ส่งไปอีกต่อไปอีกนะครับ แล้วก็จากนั้นมันก็จะได้ยินเสียงในโทรศัพท์ขึ้นตะลืดตะลืดอย่างเงี้ยครับเยอะแยะเลย แล้วก็มีการบันทึกสถิติด้วยนะครับ แล้วก็ภายในสัปดาห์ก็จะรีสถิติไปด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นช่วง Lucky Draw นะครับ ก็คือถ้าเราส่งหรือซื้ออะไรไปนั่นเนี่ย มันจะได้รับ Gift Point นะครับ Gift Point เนี่ยถ้าครบ 100 แล้วเนี่ย มันถึงจะได้ลุ้นไอ้กล่องพวกเนี้ยว่าจะได้อะไรบ้าง 1 ครั้งนะครับ 100 ต่อ 1 ครั้งนะอ่ะลองมาดูลุ้นกันดูนะครับ ว่ามันจะได้อะไร เดี๋ยวพี่ขอลุ้นกล่องเอากล่องยาวๆแล้วกัน นี่ได้ 3,500 point นะครับ เยอะเลยนะครับ เอาไว้อัปเกรดของนะอันเดี๋ยวลองแนะนำระบบแต่ละอย่างกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นเลเวลนะครับ แท็บเลเวล ตอนนี้เลเวล 16 นะครับ สามารถปั๊มเลเวลได้ อันนี้ก็เป็นช่องเพชรนะครับ เพชรเนี่ยเอาไว้อัปเกรดแบบ หรือไม่ก็ซื้อแบบของพวกพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการเติมเงินมีแน่นอนอยู่แล้วครับ นี่ราคาตามนี้เลยครับ แล้วสกุลเงินนี้ก็ต้องเป็น US นะครับ หรือดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสกุลเงินเงินคุกกี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องซื้อด้วยเพชรนะครับ ก็คือเอาเพชรมาแลกเงินอีกทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว อันนี้ตรงนี้ก็เป็นแถบหัวใจนะครับ สามารถเล่นได้ 5 ครั้งนะครับ หรือถ้าเราส่ง SMS ไปเนี่ย แบบว่าชวนเล่น Cookie Run อะไรเงี้ยเราก็ได้ Extra Life ก็คือหัวใจเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถเล่นได้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 40 อันนะครับ แล้วก็เป็นช่วงอีเวนต์นะครับ ก็คือสามารถเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับนี่ มาเล่นกันได้เลยนะครับ จากนั้นก็มีระบบอะไรอีกนะ นี่ถ้าเป็นพวกสกุลเงินต่างๆ เนี่ย สกุลเงินคุกกี้นะครับ แล้วก็เอามาอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่บวกกดบวกตรงนี้ ตอนนี้ของผมเป็นเลเวล3อยู่นะนี่ ส่วนการอัปเกรดนี่ใช้ 23,000อันนี้ก็เป็นพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็มีคุณสมบัติต่างๆ ของพี่นี่ที่ใช้อยู่เนี่ยก็เป็น ลดเลือดน้อยลง 16%นะครับ แต่ว่าแบบลดช้าลงอะอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือการฟักไข่นะครับ ฟักไข่ก็คือ สามารถฟักสัตว์เลี้ยงมาได้ครับถ้าใช้ 1 เพชรเนี่ยก็ B ถึง C ถ้าใช้ 10 เพชรก็เป็นเกรด A ถึงเกรด B หรือถ้าจะเอาเกรด A หรือเกรด S เลยเนี่ย อย่างดีหน่อยก็ 20 เพชรนะครับ เยอะใช้เยอะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นพวก character นะครับ character ในการวิ่งนี่ตอนช่วงแรกๆที่โหลดมาเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้มา Brave Cookie หรือคุกกี้ผู้กล้าหาญอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าผู้เล่นเริ่มแรกนะครับหรือจะเป็นพวกเนี้ย ตัวละคร Angel Cookie แบบว่าเล่นฟรีนะครับแบบทดลองเล่นอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีออร่าในการดูดเลเวล6ดูดพวกของในการวิ่งเนี่ยต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย จากนั้นก็มีให้ซื้อเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ปลดล็อกไปแล้วอีกอันนี้ก็เป็นช่วงอีเวนต์นะครับเขาจะแจกซอมบี้คุกกี้นะครับหลังจากที่ไปทำอีเวนต์มาอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยอีเวนต์เนี่ย ก็คือ อินเวสเพื่อนมาหรือเชิญชวนเพื่อนมา5คนนะครับจากนั้นก็มาร่วมเล่นCookie Run นะครับก็จะได้ตัวละครซอมบี้ไปเลยนะครับ5คนนะฮะ จากนั้นก็ นี่เลยถ้าเป็นเนี่ยแล้วก็มันจะมีเกรดประจำของมันด้วยและตัวละครเนี่ยจะมีการอัปเกรดด้วย นี่อัปเกรดตรงนี้เลยเพิ่มเลือดบ้างแล้วก็เพิ่ม อะไรต่างๆเนี่ยแหละแล้วก็ได้ของแถมมาด้วยก็คือไอชิ้นเนี่ยนะครับ อันเนี้ยอย่างเช่นตัวซอมบี้เนี่ยมันจะ ชุบชีวิตได้2ครั้งนะครับก็คือตายแล้วเกิดใหม่อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าตกเหวเนี่ยจะไม่สามารถชุบชีวิตได้นั่นเองครับแล้วก็ เพิ่มเลือดอีกด้วย แล้วก็การชุบชีวิตเนี่ยก็จะมีพลังเพิ่มมา 25% อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เป็นตัวละครต่างๆนี่พวกนี้ได้เลยนะครับเป็นพวกเกรด S อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาใช้ Hero Moment นะครับ ไว้ทำการหรือไม่ก็ S ไอตัวเนี้ยนะครับ ไอ Hero Cookie แล้วก็ Skate Queen Skating Queen Cookie นะครับนี่ชื่อมันอยู่ข้างบนนะครับผมอ่านผิดไม่อ่านตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครจะเล่นสายเก็บเงินเก็บของอะไรเงี้ยก็เล่น Angel Cookie นะครับซื้อได้เลยนะครับ มาแล้วครับตอนนี้เราก็มาเริ่ม อะไรดีอะ ระบบอะไรหมดแล้วยังเนี่ย คุกกี้อ๋อกดตรงนี้ก็ได้นี่หว่า <laughs> มาดูระบบหีบสมบัตินั่นเองนะครับหีบสมบัติก็คือ จะเป็นพวก ของอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเช่นกดรับแอดอะไรเงี้ยแล้วเป็นของประเภทติดตัวตอนนี้พี่มี Sweet Red Cherry นะครับก็คือเพิ่ม 25 point ในการเก็บ คุกกี้สีชมพูนะครับ ถ้าเจอคุกกี้สีชมพูเมื่อไหร่ก็จะได้เพิ่ม 25 point ครับในการที่จะซื้อไอ้พวกเนี้ยทำยังไงนี่ครับกดตรงนี้เลย แล้วก็ลุ้นเลยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นลุ้นแบบว่าใช้เงินในเกมนะนี่กดตรงนี้เลยแต่ว่าจะได้แบบ random หมดเลยนะครับ แต่ถ้าจะแบบว่าให้มันดีหน่อยแบบว่าเกรด B ขึ้นไปอย่างเงี้ยใช้ 12 เพชรนะครับหรือจะเอาเกรด A หรือ S ถึง S ไปเลยอะแบบว่าดีๆไปเลยอะนี่ลุ้นอันนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าปลดล็อก3ช่องนี้ก็ต้องใช้เงินตามนี้นะครับ แต่ว่าบวกสรรพคุณต่างๆ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันมีอะไรบ้างในเนี้ยมีหมดเลยนะครับ มีบอกทั้งหมด แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ว่าไอ้ชิ้นเนี้ยมันคืออะไรบวกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้ครับเนี่ยของดีสุดจะเป็นขอบสีรุ้งนะครับ เกรดลงรองลงมาเนี่ยก็เป็นขอบสีเหลืองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับอ่ะหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็เป็น message ที่เขาส่งมานะครับ ส่งมาแบบว่าเชิญชวนมาเล่น Cookie Run เลยอย่างเงี้ยแล้วก็กดรับปุ๊บอ่ะตอนนี้มี Extra Life อยู่ 40 นะครับ กด accept ไปปุ๊บนี่จะเพิ่มเป็น1 1เป็น 41 เลยนะครับ โอ้โห ถ้ามีในไลน์มีเพื่อนเยอะเนี่ยคือ สุดยอดเลย ได้หัวใจมาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ ไอเอ็กคนนี้คน <laughs> นะครับ อันนี้ก็ไปเราลองเล่นกันเลยดีกว่า นี่เราจะได้ gift point เพิ่มอีกด้วยนะครับ อย่าลืม ตอนส่วนช่วงเนี้ยก็เป็นการอัปเกรด power นะครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยจะอัปเกรดพวกช่องเลือดทำให้เลือดเพิ่ม แต่ถ้าอัปเกรดคุกกี้อันเนี้ยมันจะบวก เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเยลลี่เจลลี่อะไรสักอย่างเนี่ยบวกไปปุ๊บ มันจะเพิ่มคะแนนมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็คือ bonus time bonus time นี่ก็ถ้าอัปเกรดไปแล้วก็จะทำให้นานขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกของต่างๆ อันนี้ก็เพิ่มช่องเลือดแบบผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นอะไรวะ อ๋อ power jelly ครับทำให้มัน เป็นอะไรคุกกี้ได้นานขึ้น แล้วพอเก็บของอะไรพวกเนี้ยยาขยายเร่งโตหรือแม่เหล็กอะไรต่างๆ เนี่ยจะเพิ่มเวลามากขึ้น ประมาณนี้ อันนี้ก็ EXP คูณ2นะครับ นี่ราคาตามนี้เลย อันนี้ก็เป็นแบบว่าพุ่งไปเลยนะครับ พุ่งไป ตอนเริ่มเกมนะครับ ไปถึงด่าน2อะไรเลยประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นวิ่งผลัดนะครับ แบบว่าถ้าตัวละครเราตายแล้วอ่ะเราสามารถกดวิ่งผลัดแล้วก็วิ่งต่อไปได้นี่เองครับ อันนี้ก็สุ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ มา เรามาเล่นกันเลยดีกว่า กด play ไปเลย เล่นให้ดู2รอบนะ <laughs> อันนี้ก็เป็น Cookie Run นะครับ อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ เนินๆนิดๆ แต่ก็พอดูได้ครับ นี่สไลด์ครับ กดซ้ายเนี่ย กระโดดนะครับ แล้วก็กดขวาเนี่ยสไลด์นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย ค่อยๆไปนะครับ ช่วงแรกๆจะช้าหน่อย เนี่ยถ้าเก็บไปชิ้นนี้ปุ๊บไอเทมสิ่งกีดขวางต่างๆ ก็จะกลายเป็นเงินนะครับ อันนี้ก็คือได้เลือดเพิ่ม อันนี้ก็ได้ speed เพิ่มไปเยอะเลย นี่อย่าลืมเก็บมันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ชิ้นที่สำคัญเลย ไอหัวใจโตๆเนี่ย ไปเลย อย่าห้ามตกเหวด้วยนะ ตกเหวปุ๊บนี่ไม่เกิดใหม่นะ ไม่วิ่งต่อด้วย อันนี้ก็คือไอเทมแม่เหล็กนะครับ มันจะดูดหมดทุกอย่างเลย เนี่ยบางครั้งมันก็กวนอย่างเงี้ย <laughs> มันหมดพอดีอ่ะ แล้วเราก็เผลอใจไม่ได้เก็บไง <laughs> อะไรประมาณนี้ ไปต่อไปต่อ สไลด์มันเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้คะแนนก็มีอยู่แสนกว่า เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆตัว O ครับไอตัวภาษาอังกฤษพวกนี้ต้องเก็บให้ครบ bonus time นะครับมันถึงจะ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกัน นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ไปโอ้โหเหวเยอะมาก หลังๆเหวเยอะนี่ครับ ขาดตัว T กับ E นะครับใกล้แล้วใกล้ครบแล้ว นี่ E ได้แล้วเหลือตัว M เอ้ยไม่ใช่เหลือตัว T นี่ไงได้แล้วครับนี่มันจะเกิดแบบนี้ครับ bonus time จะขึ้นมาบน สวรรค์เลยครับแล้วก็เก็บอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยพวกคุกกี้อะไรพวกนี้ต่างๆเงินเยอะมาก บางครั้งก็จะได้เกียนหน่อยครับไม่ได้เลย <laughs> มีนิดเดียว โอ้ทำไมมันช้าอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ไม่ต้องกลัวครับหลังๆไวอยู่แล้ว โอ้ยโดนแล้วนะโดนแล้วหนึ่ง ไม่น่าเลย เก็บต่อเก็บต่อ โอ้โหเยอะ ขาดตัวโออย่างเดียวครับ ตัวโออย่างเดียว เอา เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว หอยมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เกมเนี่ยต้องใช้สมาธิหน่อยเนาะหลังๆอ่ะ เพราะมันจะไวขึ้นแล้วก็อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ไอ้พวกสิ่งกีดขวางแล้วก็เหวเนี่ย เกมเนี่ยผมยังเล่นไปไม่เท่าไหร่หรอก เล่นอ้าวโดนอีกแล้ว <laughs> เหม่อลอยไปหน่อย เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว โดดไป ใกล้ถึงเส้นชัยของสนามนี้แล้ว โอเค ตอนนี้เราขาดตัวโออย่างเดียวเนาะ เนี่ยถ้าเราเก็บ เนี่ยบูทเนี่ยเราสามารถชนสิ่งกีดขวางได้ทั้งหมดเลย หรือไม่ก็เป็นเหวนะครับเราจะวิ่งผ่านไปได้เลยสบายมาก ไม่ต้องกระโดดนะครับ หรืออะไรวะอ๋อมีแค่ชิ้นเดียว ตอนนี้เรากำลังหาตัวโออยู่นะครับแล้วหลอดพลังเราก็จะหมดแล้วด้วยนะครับ ไปได้ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางของสนามนี้แล้ว สามารถดูได้จากด้านบนซ้ายนะครับ หลังจากช่องเลือดถัดไปนะครับมันจะเป็นสนาม นะครับ โอ้ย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 กระตุกกระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนินเนินเนิน โดดเรื่อยๆครับโดดเรื่อยๆเจอแม่เหล็กแล้ว ผ่านสนามนี้ไปแล้วนะครับเรายังหาตัว O ไม่เจอเลย ตัว B กับ N ตอนนี้ได้คะแนน 700,000 800,000 แล้วนะครับ ตัวโอหายไปไหนเนี่ย โอหายากนี่ไงเจอแล้ว ได้ bonus time แล้วนะครับแม่เหล็กกับความเร็วนี่แหละสิ่งที่ต้องการเลยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เนี่ยแหละครับที่ต้องการ ลงเลยตอนนี้มีคะแนน 900,000 แล้ว เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเริ่มไวขึ้นแล้วนะสังเกตได้เลย ซื้อเอ้ยไม่ใช่ดิเก็บ แม่เหล็กไปได้ โอ้เหวเริ่มยาวขึ้นแล้วนะ ตอนนี้เริ่มเก็บเยลลี่ได้ไม่หมดเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะหลังๆเนี่ย คุกกี้สีชมพูได้เยอะมากเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหลอดเลือดจะหมดแล้ว มาไกลได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ <laughs> รีบวิ่งไปเลย ตัวใหญ่เยอะใหญ่ขึ้นแต่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยอันตรายเลย เกิดกระโดดไม่ค่อยทัน อันนี้ด้วยนี่ bonus time แล้วอุ้ยใกล้ตายแล้ว เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการไป ไปเลยไปเลย เยี่ยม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 เก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆโอ้ยมีอีกมีอีกไปไปไปโอ้ย1,300,000แล้วเลือดจะหมดแล้วไปแล้ว โอ้ยเร็วเร็วเร็วใกล้แล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ชุบชีวิตได้ครับความสามารถพิเศษของซอมบี้นะครับ มันจะชุบชีวิตได้1,400,000แล้วครับเก็บเลือดได้แล้วอุ้ยตัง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 โอ้ยมาด่านขนมแล้วเนี่ยด่านเนี้ยยากแล้ว ต้องใช้เทคนิคการกระโดดด้วยความรวดเร็วนะครับ รัวมากเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ย1,500,000แล้วครับ1,500,000โอ้ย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  กระโดดช้าไม่ได้ด้วยโอ้ย เริ่มกระโดดไม่ทันแล้วเอ้ย bonus time แล้วไปไปไปโอ้โหไม่มีแม่เหล็กครับไม่เป็นไร1,600,000แล้วไปไป หมดครับโอ้โหอดเลย ตอนนี้กำลังทำลายสถิติของตัวเองอยู่นะครับเหลืออีก60,000นะครับ เอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โดดแล้วโดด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 40,000นะอีก30,000ใกล้แล้ว20,000ทำลายสถิติตัวเองได้แล้วสถิติของดิวเหรอมาเลยจ้าที่รักมาเลย เอ้าตัว <laughs> ไม่น่าบอก โอ้อดเลย โอ้ยไม่เป็นไรครับโอ้ย1,900,000 high score ครับ แย่พลาดนิดเดียวเองไม่เป็นไรครับ ไม่ มา ตอนนี้ก็มีเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันมาแถมให้ อันนี้ก็มาซื้อเลยดีกว่ากันแบบว่า เสียเวลานะครับแล้วก็อัปเกรดนี้ไปด้วยไปเริ่มเล่น เนี่ยครับพอกดตรงเนี้ยบูทปุ๊บเนี่ย วิ่งไปเลยครับโอ้ วิ่งด้วยความเร็วแสง อย่า <laughs> เร็ววะล่ะ ได้เท่านี้ ไม่เสียเวลานะครับ จะได้ไปต่อเรื่อยๆได้อย่างเสียอย่างนะครับ item boost เนี่ย เมื่อกี้นี้เราเก็บ boost ทับไปอ่ะมันก็ไม่เกิดผลนะครับมันเลยเสียตรงเนี้ย โอเคแล้วก็ไปตามทางของเราต่อนะครับ โอ้ พ้นสนามนี้แล้วมาโอ้คุกกี้ลูกแมวครับ แมวน้อย อันนี้เราก็อยู่ใต้ดินแล้วไปเรื่อยๆครับ เสียดายไม่ได้2 ล้านนะได้1.9 ล้าน 1.9 ล้านก็โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวลองมาดูรอบนี้กันว่าจะได้สักเท่าไหร่นะ ไม่พลาดไม่พลาดแล้วไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วแล้ว โอ้ยกระตุกนิดๆ ไปเรื่อยๆสไลด์ยาวไม่ โผล่หัวไปเก็บ โอ้ยขาดตัว T กับ I นะครับ ขาด2ตัวเท่านั้น แต่รอบเมื่อกี้เนี่ย bonus time นี่ดีมากๆเลย เสียดาย ตอนนี้เราก็อยู่สนามชายหาดแล้วนะครับทะเลสวยงาม อุ้ยเมื่อกี้นี่เกือบไปแล้ว <laughs> ตัวทีกับไอนี่หายากจริงๆเลยเนี่ย ตอนนี้คะแนนก็มี4 ล้านแล้วนะ ตัง ตัว B ตัว S ไม่มี T กับ I เลย อ้าว I เจอแล้วขาด T อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เริ่มเก็บคุกกี้แทบจะไม่หมดแถวแล้วนะ <laughs> เยอะมาก เนี่ยพลาดไปหนึ่งชิ้นนี่กี่คะแนนก็ไม่รู้นะ เนี่ยไอ้พวกคุกกี้ลูกหมีเนี่ยได้เยอะ ขยายแต่ขยายใหญ่ขึ้น ตอนนี้เราค้นหาตัวทีอย่างเดียวครับตัวทีนี่หายากมากเลย ตอนนี้ก็พ้นจากสนามนี้แล้ว เอ้าพลาดเก็บโอ้แย่แล้ว เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเอ้าพลาดเก็บอีกแล้วโอ้แย่แล้วแย่แล้ว ไม่นะ ตอนนี้เราต้องระวังอย่างหนักเลย นี่ครับเจอแล้วตัวที พลาดเก็บหัวใจได้ไงวะเนี่ย เป็นอะไรที่เจ็บใจมากๆเลยเนี่ยพลาดเก็บหัวใจเนี่ย โอ้ยดีหน่อยดีหน่อย bonus time ดีหน่อยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ900,000ชนทุกอย่าง ไม่น่าเลย จะไปถึงไหนอะเนี่ย ตอนนี้ก็คะแนนล้านหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเหมือนว่ารอบนี้จะเน่านะ ลืมพลาดเก็บหัวใจไปเลย แต่ไม่เป็นไรชีวิตยังต้องสู้ต่อไปต้องวิ่งไปข้างหน้าต่อไปนะครับ ขยายใหญ่ขึ้น ชนได้หมด เอ้าเอ้ย <laughs> ลืมกระโดดโอ้โห เซ็งเลย ครับก็ต้องขอลากันเท่านี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสใหม่ก็เดี๋ยวถ่ายให้อีกนะครับเดี๋ยวจะทำลายสถิติ2 ล้านไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ